มันประโยคกรรม กมฺมวาจก ต้องมีการส่งเกิดขึ้น นี่เป็นการส่ง เป็นกมฺมวาจก ของกรรม กิริยากรรมเขา ไม่รู้ไอ้ก็ส่งไป ตรงนี้ก็มีจริงอยู่ ไม่รู้ ไอ้ก็แปลว่ากรรม เพราะว่าส่งนี้ได้ไหม มีประธานได้ไหม
ไม่ได้
สำนักจะไปส่งนะ ว่าเลย ส่งสำนักไม่ได้หรอก ต้องส่งคนไปสู่สำนัก ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้มันพูด เราพูดว่าเรื่องการส่งจดหมายใช่ไหม ครับ ก็จริงอยู่เนี่ย อ่านว่าจดหมายอะไร หรือตรงนี้ไม่ต้อง อ่านว่าจดหมายมา อ่านว่าท่านส่งไปแล้วหรือ จริงตรงนี้เป็นหรือ คำถาม เอามา เดี๋ยวไป ปัณณัง มาว่าหนังสือ อ่านว่าจดหมาย เอา
แน่ะลุง อันว่าจดหมาย
อันท่าน
อันท่าน
นะ ปาจิตัง ไม่ส่งไปแล้ว
ไม่ส่งไปแล้ว สู่สำนักของบุตรของเราหรือ
เอาไอ้ของเขาอีกรอบหนึ่ง ให้ไปลงชัดเจนเลยทีนี้อ่ะ
แน่ะลุง อันว่าจดหมายอันท่านไม่ส่งไปแล้วสู่สำนักของบุตรของเราหรือ ดังนี้
อะไรจะเหมือนว่าไป
อันว่านายเสมียน